ผีแม่งจะมาหลอกกู
เสร็จกูแน่
ท้องแตก ไอ้เหี้ยมันจะเซ็ตโจกูไอ้ผีเหี้ยมันจะเซ็ตโจกูช่วยด้วยผีมันจะเซ็ตโจกูทุกคน นี่เข้าเกมมามีใครรับโทรศัพท์เนี่ย <laughs> ใครรับโทรศัพท์วะเนี่ยอ้าวสวัสดีเจอรี่โอ้โหมีเจอรี่อยู่3ตัวด้วยโอ้โห โอ้บอส What the fuck ปิดร้านค้าแล้วเปิดใช้งานระบบความปลอดภัยเองร้านค้าเมื่อเสร็จสิ้น โอเค โอเคเข้าใจแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี่เราเป็นยามเหรอเนี่ย มึงเป็นยามแต่มึงใส่ชุดหมอ โคตร make sense เลยว่ะไอ้เหี้ย โอเคเราเป็นยามเราเป็น ผู้รักษาความปลอดภัยในห้างเล็กๆนะครับ นี่เรียกห้างเหรอวะ กูเรียกตลาดได้ไหมวะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันมากเรามาปิดประตู แล้วกันนะครับผม เราได้เวลาไปที่สำนักงานและฉันตรวจสอบกล้องวงจรปิดโอเค บรรยากาศคุ้นๆจังวะเหมือนเกม Five Nights at Freddy's เลยโอ้โห มาได้เวลาแล้วที่เราจะสวมเป็น ยามหน้ากล้อง โอเคน่าจะเคลียร์ กล้อง2เคลียร์ไม่ดิอันนี้คือปิดกล้องเหรอ ไม่อันนี้เช็คเคลียร์ แปลว่าสำรวจกล้องแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็โอเคเคลียร์ มีการระบาดของที่นี่ใช่มันมีมานานแล้วล่ะก่อนที่มึงจะเข้ามาทำงานเนี่ย ขอพยายามกำจัดของพวกมันด้วยบางสิ่งบางอย่างบางส่วนเอ้ยของพวกมันบางส่วนโอเค โอ้ยไม่ได้ซื้ออันนี้เพื่อน กระโดดจับหนูด้วยโคตรตึงเลย หนูเจ้าหนู ไปซะ เอี้ยว โอเคหยิบไม้ถูพื้น ไอ้ที่นิ่งๆอยู่ไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะครับผมอ่านซับอยู่ ทำความสะอาดสิ่งสกปรกโอเคแล้วไม้ถูพื้นกูอยู่เนี่ย อ๋อเช็ดน้ำ มันมีไม้ถูพื้นแม่งโคตรสมจริงเลยวะทุย คือกูให้กูเล่นมุกก่อนได้ไหมคือกูยังเล่นมุกเกือบจบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูก็จะจบมุกแล้วแต่ผีมึงตัดไฟก่อนอะคือทำไมอะ มุกกูไม่ฮาเหรอ ตรวจสอบข้อ ฮะ อ๋อห้องน้ำไหน มีใครอยู่หรือเปล่าเจอไฟฉายตบหน้าแม่งไปโอเคปิดประตูห้องน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้ว โอเคตรวจสอบกล้องวงจรปิด เช็ค โอเคเช็คเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือเปล่า โอเคตัดเข้าคือ2เลย โอเค โอเคเรียบร้อย ไปเช็คกล้องวงจรปิดกันต่อมันมีอะไรหรือเปล่า ทำไมมันเช็คมาแปลกๆวะ แปลว่าไม่ต้องมีอะไรแน่ๆอ๋อเช็คเอกสาร กล้องหนึ่งเช็คเรียบร้อย เช็คเรียบร้อย จะว่าไปเราก็มีความสามารถเหมือนกันนะเนี่ย ทำงานได้หลายอย่าง เก่งทุกด้านจริงๆเลย ยกเว้นไอ้ผีเหี้ยนั่นแม่งมาหลอกกูตลอด ให้ฉันดูข่าวโอเคได้เวลาดูข่าวแล้ว ดูตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ แล้วเราก็ไป <laughs> แล้วเราก็เดินออกตรงนั้นด้วยนะ โอเคมีอาชญากรหลบหนี มันอีกแล้วใช่ไหม ที่กูต้องฆ่ามันอีกแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ spoil นะครับ ไม่ได้ spoil เหี้ยแต่กูน่าจะเดาได้ถูกทางแล้วมั้งไอ้เหี้ย เช็ค เยี่ยม เดี๋ยว กำลังบอกว่า เอ๊ะกำลังเดินไปเอ๊ะใครเช็ควะอยู่ๆผีแม่ง jump scare มาอ้าว เมื่อกี้ผีแม่งอยู่ตรงไหนวะ กูไม่เห็นมึง jump scare มาอีกทีหน่อยดิ ใครโทรมาว่า ขอโทษนะครับ ใครพูดครับเนี่ย มึงปวดขี้เหรอถ้ามึงปวดขี้มึงไม่ต้องโทรมาหากูครับมึงเข้าห้องน้ำเอง ย้ายกล่องโอเคย้ายกล่อง นี่จะมาย้ายกล่อง ไม่ใช่กล่องแบบนี้ กล่องไหนวะ อ๋อกล่องอยู่นี่ <laughs> จะว่าไปนี่คือกล่องอะไรวะเนี่ย ชิคกี้ คู่สมจริง เช็ค เรียบร้อย เรียบร้อยจะว่าไปภาพที่2ที่3มึงขี้เกียจใส่ภาพเหรอกูรู้นะเว้ย ตัดเข้าคือ3เลยโอเค เรียบร้อย ไปเช็คกล้องวงจรปิดกันต่อ เรียบร้อยเช็ค นี่คือเรานั่งไม่ได้เหรอวะนี่เรายืนบนเก้าอี้ <laughs> เรียบร้อย มีใครอยู่ไหมครับ เหมือนมีใครทำของแตก ผีแม่งจะมาหลอกกูทำของแตก ไอ้เหี้ย มันจะเซ็ตหยอกกูไอ้ผีเหี้ยมันจะเซ็ตหยอกกูช่วยด้วยผีมันเซ็ตหยอกกู ผีแม่งเอาคืนแล้วว่ะท่านผู้ชมฮะผีมันเซ็ตหยอกผมว่ะ มันจะเซ็ตหยอกผีแบบมันไม่หลอกแล้วมันจะเซ็ตหยอกกูไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะกูต้องการปืนว่ะกูจะเอาปืนมาจี้ตูดมัน ตัดคือสีเลย ไอ้ผีเหี้ยมึงเจอดีแน่ไอ้เหี้ย ปิดไฟในร้านเหมือนเดิมจัดไป ไม่ใช่ปิดประตูในร้าน แต่ที่นี่คือไม่เปิดไฟทำไมไม่เปิดไฟวะผีเหี้ยไม่ใช่ผีไอ้ฆาตกรกูเรียกว่าผีดีกว่า เพราะมันวาร์ปได้มันว่าเจอดีไอ้เหี้ยมึงมาเซ็ตหยอกกู เอากูจะเอาลูกตะกั่วยัดตูดมึงแล้วบอกว่าลิสิตดวงมึงแตก เช็คกล้อง ไม่เปิดไฟ สงสัยไฟดับคงสงสัยลืมจ่ายค่าไฟไฟมันก็เลยดับ โอเค ใครมาวะ ไอผีเหี้ยจะเซ็ตหยอกกูเหรอ ไม่มีทางหรอก มึงอยู่ไหน คุณฆ่าเขา เขาตายแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้ผีเหี้ยแม่งเมื่อกี้มันกัดไข่กูอ้าวแล้วจบแล้ว